นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะยึดถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง จะยึดถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง
เป็นวันที่รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองค่ะ เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งก่อนที่จะขึ้นคลินิกค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็ได้พยายามมาใน 3 ปีค่ะ ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองด้วย แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของผู้ปกครองด้วยค่ะ
ก็ดีใจครับที่ว่าลูกได้มาถึงจุดนี้ได้ก็ภูมิใจในตัวลูกมากครับ
ดีใจมากค่ะที่หลานเรียนดีเป็นคนเก่งมุ่งมั่นในการเรียน
ปลื้มสุดๆเลยค่ะ
เป็นคนดีของสังคมด้วยปลื้มใจมากแทนพ่อแม่ค่ะ
รักไหมรักไหม
รักหลานสุดๆเลย
รักหลานที่สุดเลย
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ทางสำนักวิชาแพทย์ได้มีการจัด พิธีมอบเสื้อกาวน์ให้กับนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่3นะครับซึ่งพิธีการมอบเสื้อกาวน์ของในครั้งนี้นะครับก็ จะเป็นการที่แสดงให้เห็นถึงว่าการมอบเสื้อกาวน์ขาวเนี่ยจะเป็นส่วนที่แสดงให้เห็นว่าน้องนักศึกษาแพทย์เนี่ยได้มีการสำเร็จการศึกษาในช่วงแรกของการเรียนแพทย์นะครับซึ่งกำลังจะก้าวสู่ชั้นคลินิกในเร็ววันนี้นะครับ และก็จะทำให้นักศึกษาแพทย์ได้รู้ถึงตระหนักเห็นถึงความรับผิดชอบรู้สึกถึงจรรยาบรรณวิชาชีพแห่งวิชาชีพแพทย์นะครับ และก็ในโอกาสนี้เองในส่วนของคณะวิชาแพทย์นะครับก็ได้มีทางเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับให้มาร่วมงานในวันนี้เพื่อที่จะได้ร่วมแสดงความยินดีกับนักศึกษาแพทย์นะครับในนามของคณะวิชาแพทยศาสตร์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาแพทย์นะครับชั้นปีที่3ทุกท่านนะครับที่ ได้ก้าวสู่ การเข้าสู่ชั้นเรียนชั้นคลินิกนะครับที่จะต้องไปศึกษา ชั้นปี 4 ถึงปี 6 นะครับที่ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกที่โรงพยาบาลตรังและโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ
ชื่นชมพระนามา